ย้ายรถเกี่ยวนะครับ เอารถไถมายืนอีก เอาเดี๋ยวช่วยกันก่อนครับ จะลองครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวก็จะลองดูครับดึงข้างหลังขึ้น กลัวมันมาจมตรงนี้ครับ อ่าตรงที่กลางๆไฟรถไถถึงเนี่ยนะ กลัวมากครับกลัวมันขึ้นตรงนู้นแล้วมันจมตรงนี้ครับ อ้าวนึกว่ากลับแล้วครับสองคนนี้ยังอยู่ครับ ยังเหลือครับ <coughs> ก็ดีแต่มันลมครับยุงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้ายุงเยอะนี่โอ้อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ <coughs> กลัวมันมาชนตรงนี้ก่อนครับ อยากให้แกดึง ดึงเวียงไปฝั่งนู้นครับ ไป โอ้ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถวะรถไถวะรถไถวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จะขึ้นครับ สลิงก็คือรถมันเยอะอยู่ครับแต่ว่าปัญหาก็คือสลิงมัน เปลี่ยนร่องครับเปลี่ยนร่อง ก็ กระชากดูครับขึ้นมาก็โอเคได้อยู่ แม่นนะสามคันขึ้น มันต้องมีผู้หนึ่งมาเบิ่งรถไถให้นี่ ขันอยากให้มันใกล้ทบเลย ทบสองเป็นทีเลย บ่ เงียบรถเกี่ยวเขาไปอีกข้างใน แมน เอาอัน เอาเส้นเงาไปหารถไถก็ได้ เส้นเงาไปหารถไถขั้นผุ่น นี่ครับผมไม่ถูกวิธีครับเพราะว่า พอพอพอ เพราะว่า เอาฝั่งทบเอาหัวตะขอไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับเดี๋ยวจะใช้ห้าสิบดึงครับ เอาห้าสิบดึง สามแรงครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาไม้รองกัน โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนข้างนอกนี่ออก อย่าคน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 ซาลงทั้งพี่นี่แค่เขาลอยนะนะคนหันละ
โอ้ย
ปิดให้คุณได้
พอเบรกบิดไปหุ่นอีกได้วะ ดึงฟงไปเลย
เพราะเพราะอันนี้มันบิดรถบิดได้
เดี๋ยวไอ้ตัวสันยังบ่
ปิดแค่รถเกี่ยว รถไถออก
เอารถไถออกบ่ เลี้ยวไปไหมเอ้า สลิงออกแล้ว
กูลองเลยดิ
แมนแมน
เอา ดึงดึงยังไงวะนี่
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวรถเกี่ยวดึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดกัน เนี่ยครับก็ขึ้นมาแล้วครับ
ขอนยังไงนะมาก
เอาอันห้องขวางเลยบ่เนี่ยครับเอาห้องขวางเลย เอาให้มันงึกมาผีเด้ออย่าไปบีดลงหันดิอย่าไปบีดลงบัวหัน เนี่ยโอ้ ขึ้นจนได้ครับ ไม่ไม่มันสี่ยังมันสี่ไปบวกเลยมันสี่ไปยังกัน มีปัญหารถเกี่ยว เอาเวียงตี เอาเอาอีหยังเนี่ยอีหยังมาจากทางไหนนี่
ไม่แน่นอนเนี่ย
อ๋อกระสั่งวะ
มันบ่มีเล่าเลยว่าอันนี้แน่เราเอาอัน เขาบอกใจยุ่นเนี่ย
โอ้
สลิงไปใส่ พอแล้วคันที่เรียกแล้วเขาอยู่เรียกอยู่เรื่อยเลย
พอแล้วพอแล้ว เอาขวางเลยไหมฮัม ขวางเลย เออ
แต่หาว่ามันเกิดไม่เพียงนี่บอกเด้อ คือยากไปเลย แล้วพี่ไปน้ำรถหมด
เบียดเบียดมันต้องเบียดไปแล้วกัน
พิดน้ำรถเลยนะพิดน้ำรถเลยเลย
โอ้เจอดิวดึง
บอกแล้วคันบ่คันสลิงไว้จ้างก็บ่ขึ้น
<laughs> มาขึ้นแล้วนี่มาหาพี่ เนี่ยพี่น้อง ก็ผู้ใดก็ว่าอยากให้มันเกิดขึ้นครับ เอ้า มาต่อนะครับพี่น้อง ก็ขึ้นดึงให้แกครับเมื่อกี้ ทำหน้าที่ขึ้น แอล ห้าสิบ ครับ ก็ ไม่อยาก เท่าไหร่แกว่าเอาเลยครับติดก็ค่อยดึง ก็เลยจัดให้ครับหนึ่งผลงานเพลงครับ เจอสามโลกระชากครับเป็นยังไงครับ ไม่ขึ้นก็ให้รู้ไปครับยกมือขึ้นอ่ะแม่ยานงยานางขึ้นเด้อบันเด้อ อยู่ตมอยู่นี่มันเปียกมันเปียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไป ไปเลยไปเลย ไป ตรงไปก่อนตรงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แกไป หมุนก่อนครับ มันอยากจะลื่นไม้นิดนึง โอ้ใจจดใจจ่อครับ ติดจังไหนนอกไฟ เดี๋ยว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  ต้องดึงใกล้ๆครับ มันลอยแล้ว อันไปลงเบิ่งกันนะเดี๋ยวเสียวจะลิงลากันดอก <laughs> อันม้วนเงาขึ้นมาไว้แล้วมันบ่ เหยียบจมเด้ เป็นตะมื่นหันม่อนว่าไง ตะมื่นหันบ่ หมองไฟว่าไงนั่นแท็กนั่น กลออกบ่จักหน่อยบ่
เป็นหยัง เดี๋ยวเขาดึงเขาดึง
บ่บ่ ขัดกลออกจักหน่อยกับเพื่อมันได้การนะ กะลองเบิ่งเท่ากัน ตรงดึงเอาไปนี่ เนี่ยครับ ขึ้นแล้วครับ
ต่อถือเพราะอะไรวะจ้าหำ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอามันมันเด้อ ดีดใส่กันนี่ เอาถอยถอยถอย อันตรายอันตราย อย่าลืมสัญญาณเด้ออย่าลืมสัญญาณเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป ไปไป ไป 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 พอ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  เอา ไป ไป พอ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  โอ้ย ไอ้มอนไอ้มอนโอ้ยโอ้ พอพอพอ พอวัน ลม เดี๋ยวเดี๋ยวก้นก้นก้นนั่นออกกัน เดี๋ยวเราไถมาซอยบ้านนี่
ก้นนี่นี่ก้นแม่เนี่ย
ก้นก้นนั่นออกยังไง
ก่อนก็ค่อยกันอยู่เขาเสียงหน้ามาสอนที่ว่ากันนะ
คู่ว่ะ
ไปได้นี่ดินรถไถนี่มันแกนมันเข้าไปในแถวนี้นั่นนี่ มันก้นออก
เบิ่งเด้อสลิงนี่เมื่อยแล้วดิ
ดินมันเข่าแทก ดินมันเข่าแทก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
มันมันต่ำนี่
เอ็ม
มันค้ำท้องคนออกยังไง เอาไปขึ้น ขึ้นเด้อบานเด้อไป ไป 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 โอเคครับขึ้นเรียบร้อยครับ ไปเลยไปเลย ไปเลยลากไปเลย
ว้าว้าว้า เรียบร้อยครับเอาขึ้นเรียบร้อยครับ เอาเดี๋ยวเอาไปลงบ่อป่าเข้ามานี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสลิง <laughs> เดี๋ยวไปดูร่องรอยครับ อู้สาหน่อยอันนั้นสลิงเข้าอยู่เสล่ะ มัดใส่นั่นลากรถ นี่ครับ เรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกู้รถเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะเจอกันครับยิ้มหน้าขอบคุณครับ